คนผมมาโผล่โลกหนึ่งได้ไงครับเนี่ยแล้วรู้สึกว่าโลกหนึ่งนี่เกมจะโคตรค้างเลยทุกคนโอ้โหขอเวลานิดนึงแล้วกันนะทุกคน รู้สึกว่าโลกหนึ่งนี่เกมจะค้างมาก เนี่ยดูดีก็ตกบ้างเลยทุกคนเอาเก็บกล่องมาก่อน ตอนไม่ได้นะก็ตามเถอะนะแต่ว่าก็ขอเก็บมันนิดหน่อยละกัน อยู่ไหนนะเมื่อกี้เอาอยู่นี่โอเค มาซึ่งตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเกมมันถึงกระตุกได้ขนาดนี้นะ ตอนนี้โอเคเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่ามีผลอะไรขายหรือเปล่ามา เชิบดูไปเลยครับน้องผลอะไรขายครับน่าจะมีผลหลักล้านนะผมรับประกันนะคิดว่าอาจจะมี ผมรับประกันได้เลยครับผมว่ามีแน่นอนผลแมกมานี่หว่าผลแมกมาขาย อ่าฮะผลหลักล้านต้องมีต้องมีกูรับประกันไปแล้วนะ โอเคถือว่าเขาพูดเมื่อกี้มันเป็นมันเป็นโมฆะก็แล้วกันนะทุกคน ถือว่าผมไม่ได้พูดอะไรไป อืม เอออันนี้คือป้ายใช่ไหม นี่อันนี้คือเกาะกลางอันนั้นคือเกาะอเกาะเริ่มต้นเหมือนกัน ก็คือนี่คือเวลสิบห้าเนาะต่อไปก็คือต้องไปเวลหกต้องไปเกาะบากี้เนาะเวลสามสิบแล้วต่อไปได้เกาะหกสิบแล้วก็ต่อไปเวลเก้าสิบนะครับผมอ่า ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปกันที่นู่น ไปที่เกาะลิงนะผมเผื่อจะมีอะไรให้ทำนะอยากได้ผลสายโลเกียค่ะอ๋อเป็นผู้หญิงเหรอเออช่างแล้วแล้วแต่เขาเถอะ มา เดี๋ยวขอดูหน่อยว่าตรงนี้มีอะไรไหมเออโอเค ที่ใครวะทุกคน ไม่รู้เห็นแล้วกูอยากฆ่า เอาสิ ยิงแม่งไม่โดนนะ เออไปเดี๋ยวผมไปตีบอสนั่นดีกว่าบอสแชงบอสแชงตีบอสแชงดีกว่า ไปทุกคนไป มา ไหนดูซิทำอะไรกันอยู่ครับทำอะไรกันอยู่ครับ ไม่เขาเปิด พี วี พี เลยเหรอ อู้ ไปหมดยกตีเมื่อกี้เลย ถือว่าผมไม่ได้ทำอะไรลงไปนะ ไม่ได้ทำอะไรเลยเอาแชงไม่อยู่ทุกคน ทีเดียวไปหมดตีเมื่อกี้เลยนะคน เฮ้ยไอ้นี่ใครเนี่ย ครับอ๋อคนที่เป็นผู้หญิงคนนั้นใช่ไหม อ่าฮะโอเค เฮ้ยไอ้คนนี้ที่ผมฆ่าเขาไปตอนแรก อาสกิล เออเออตอนนี้เกมแค่บั๊กยังไง บั๊กที่มันลิงจะไม่มีหัวเออไปเขาแก้บั๊กยัง แก้มา แก้แล้วลิงแก้มชมพูแล้วคนตอนแรก แก้เขาแก้แล้วทุกคนบั๊กนะ ตอนแรกบั๊กลิงไม่มีหัว ใครได้ดูคลิป คลิปสั้นของผมนะครับผมจะรู้ว่ามันจะมีลิงไม่มีหัวอยู่ ทำได้ไหมครับ ฆ่าไม่ได้ด้วยพีทีพีหมดเลย เอออะไรวะ มันดูอะไรเลย ผมได้ยินเสียงผลน้ำแข็งด้วย จริงๆตอนนี้ผมอยากล่าค่าหัวนะค่าหัวมันเท่าไหร่ตอนเนี้ย ค่าหัวเหรอหกแสนสองอ๋อ ผมเคยโดนฆ่าไปรอบนึงค่าหัวจากเจ็ดแสนลดไปเยอะมากเลย โอเคครับ ไม่ตายด้วยแสดงว่าเขาโหด โอเคแต่ว่าก็ไม่มีรางวัลอยู่ดีเพราะว่า แล้วเรื่องขนาดนั้นนะทุกคน มันโดนอยู่นะครับโดนไหม ไม่โดนไม่โดน จะเอาก็จัดให้ เออแตกไปดิ จะเอาเล่นอย่างนี้เอาก็จัดให้ จะเล่นอย่างนี้ก็จัดให้นะครับผม เออแตกแตก โอเคไปแล้วเดี๋ยวไปฆ่าบอสลิงไหนเล่นดีกว่าไม่มีอะไรทำ ได้ยินแต่บอสลิง เอ้า มึงไม่ฆ่าบอสลิงไปเมื่อกี้เหรอไอเนี่ย โอเคมาฆ่ามึงมาฆ่าบอสลิงไปทุกคน เออพังสะพานทิ้งดีกว่า โอ้ที่สะพานขาดเลยทุกคน อันนี้ใช่ไหมคนที่เขาเป็นผู้หญิงคนนั้นเออ แล้วแน่เถอะพังต้นไม้ทิ้ง เออไม่อยากรู้ว่าต้นไม้มันพังได้ไหมต้นไม้ที่มันมีบ้านอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าต้นไม้แชงมันทำไม่ได้ทุกคนพังไม่ได้นะ ไม่ใช่เราผมพาไปดูผมทำไม่ได้จริงๆอ่าทุกคนก็คือปกตินี่อันนี้คือต้นไม้ที่เป็นปุ่มแชงใช่ไหม อันนี้คือต้นไม้ที่เป็นปกตินะ ไม่โดน อ่า โอเค คือทุกคนก็รู้นะ skill หนึ่งพังได้ใช่ไหมแต่นี่คือ ไม่ได้โดนมัน โดนมันตาย เห็นไหมมันพังไม่ได้ทุกคนถ้าเกิดเป็นแบบต้นไม้ที่เปิดที่วอแชงนะ มันจะไม่สามารถพังได้ขอบดูข้างบนหน่อย ทำอะไรกันอยู่เด็กๆขอผลกันอยู่เหรอ อืมขอผลกันอยู่เหรอ เนี่ยฆ่าได้ฆ่าทิ้งแม่งเลย เออ โอเค นี่ก็น่าสุ่มผลนะแต่ว่ามันใช้เงินเยอะมากเลยนะสุ่มผลทีนึงอะ ลิงด้วยตายลิงตาย ฮู้ลิงตาย ไปแล้วทุกคนนะเพราะว่าเรากลับเกาะกลางดีกว่า โลก ได้ อ่าทุกคนตอนนี้นะครับเราก็มาถึงกันที่โลกสองที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเค เดี๋ยวขอเก็บกล่องกันเลยแล้วกันอันดับแรกชึบ อ่ะเก็บไม่โดน ไปโดนไปเก็บเก็บเก็บโอ้ มึงพากูมาโผล่ไหนเนี่ย จะน้องพุ่งพุ่งไปเออ ไม่ได้อีกแล้วทุกคน ตูมเอ้ย ทำไมมันเก็บยากจังมีคนมาเก็บได้แล้วเนี่ยเออจะเก็บได้ โอเค ตอนนี้ไม่ค่อยมีใครเลยทุกคนสำหรับเซิร์ฟนี้นะ เอาตอนนี้ผมหาเซิร์ฟที่โรงงานจะเกิดอยู่ไม่รู้จะมีไหม เซิร์ฟที่มีโรงงานเกิดนะครับผม ออกไปเล่นข้างนอกหน่อยดีกว่ามีใครวางขนทิ้งไว้ไหมเอาเก็บมาก็ได้นะคน ไว้แลกลงดันนะแต่รู้สึกว่าช่วงนี้ เกมจะกระตุกมากๆเลยนะครับผม ตอนนี้ผมก็มีเงินใกล้จะถึงแล้วนะใกล้จะถึงล้านเจ็ดละ ล้านเจ็ดแสนอุ้ยเพื่อนเปิด พี วี พี ว่ะ เพื่อนไปไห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 นไปด้วยไปไหนไปด้วยนี่ นี่นี่นี่ พอดีพอดีกูชอบยุ่งไง พอดีกูชอบยุ่งไงนี่ ชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านไง รู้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 อยู่ ตูมอุ้ยโดนโดนโดน เออไม่โดนไม่โดน โอ้ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว อืม ขึ้นเลยมึงขึ้นเลย รีบขึ้นเลย จะตายจะตาย เกือบแตกกูเกือบแตก อู้ รีบกลับมาคาเฟ่ก่อนถึงมันจะไม่ได้เขตอภัยแต่มันคงไม่มีคนมาตีผมหรอกคิดว่านะ คิดว่าคิดว่า มาเดี๋ยวขอไปเก็บกล่องหน่อยดีกว่า กล่องฟ้ามีโอกาสได้น้อยมากเลยนะทุกคนไอ้ที่เก็บตัวดำนะ มีโอกาสน้อยเกินเออแล้วก็ บอสโดฟามายังแต่ผมไม่อยากตีคนเดียวอ่ะมันตียากทุกคนแต่ว่าตอนนี้ผมได้เปิดประตูโดฟาแล้วนะแปะไม่เชื่อดู ปึ๊บนี่ไง ห้องของ เจ้านี้ทุกคน เอ้ยมันไม่มาจริงว่ะ ไม่มาไม่มาไปแล้วบ๊ายบาย ไม่มาสักที โอเคออกมาข้างนอกครับผม แต่ไปตรงนี้มันออกจากธรรมดานะผมมันต้องกระโดดด้วย มันออกธรรมดาไม่ได้นะครับผมเออแล้วก็ไม่ไปเก็บเงินไม่ใช่เหรอไม่ได้ไปจะ ไม่ได้จะมาดูว่าบอสโดฟาจะเกิดไหมโอเคเก็บเงินมาอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไว้จะให้มึงนำทาง แต่ตอนนี้ก็ใกล้แล้วเดี๋ยวผมไปดูดอกไม้สีแดงเลยทุกคนมันจะมาตอนเช้า อ่ะ นี่ก็ตอนเช้านะไม่ใช่ตอนกลางคืนต้องหน่อยดีกว่า ทำไมไม่มา ไม่รู้เหมือนกันทุกคน ไปทุกคนลงล่างเลยลงล่างเลยโอ้โห ตัวละครกูนอนแล้วเนี่ย เนี่ย พอจะถึงด้านล่างแม่ง เออโอเคไม่มีอะไรแล้วเนาะ เก็บกล่องมาก่อนแล้วกัน บนนี้ไม่มีลงไปข้างล่างทุกคนไปเก็บกล่องด้านล่าง กล่องนี้ยังไงก็มีนี่ไง อ่ะจริงด้วยเก็บอีกไม่กี่กล่องก็จะได้แล้วทุกคนเออไปตรงสะพานนั้นก็ได้นะ จะถึงล้านเจ็ดแล้วนิดเดียวขี้เกียจฟาร์มไงก็เก็บกล่องเอานะครับผม ไว้สูตรสำหรับคนขี้เกียจเก็บกล่องโลกสองได้เยอะอยู่ถ้าโลกสามนี่ยิ่งได้โคตรเยอะเลยแหละเฮ้ยผิดทางเปล่าวะ เฮ้ยผิดทางผิดทางผิดทาง ทางนู้นถูกแล้ว ปึ๊บ นี่ผิดทางครับผม มันต้องทางนี้มันต้องทางนี้ ปึ๊บ นี่แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้ โอ้โอเคพังขอให้มีเธอเออมีมี มี ชื้อโอเคล้านเจ็ด เรียบร้อยครับผม หนึ่งล้านเจ็ดแสน ถึงแล้วเดี๋ยวจะมีกล่องทองตรงนี้ด้วยอีกกล่องนึง เก็บด้วยเก็บด้วย พึบเรียบร้อยครับผมแต่ก็ยังไม่ได้อย่างนี้ที่เสกหนวดดำได้ยากจริงๆเอออยากตีหนวดดำแล้วนะผมเสกปุ๊บผมจะรอเพื่อนมาก่อนถ้าเพื่อนมาปุ๊บผมจะซัดเลยอ่า โคตรเกรียน อะไรวะทุกคน เออฟันมูลอะไรสักอย่างไม่รู้เหมือนกันทุกคน อยากได้โรงงานเกินอ่ะเข้าใจไหม โรงงานเกิดอ่ะเออไม่เกิดก็ไม่เกิด เดี๋ยวมาเก็บกล่องสีฟ้าเลยทุกคนแถวเนี้ย มันอยู่นี่นี่เจอแล้วเจอแล้ว โอเคเก็บมาเรียบร้อยครับผม ปกติตรงนี้คือมันเป็นน้ำที่ไม่เสียเลือดนะครับผมแต่ว่าตรงนี้ไม่เสียเลือดอยู่ ดูนะที่มันเสียเลือดอยู่ นี่ตอนนี้ไม่เสีย นี่ โอ้โอ้ ที่ก็เสียวันนี้ก็ไม่เสียเลือดอ๋อไม่ไม่รู้เหมือนกันนะ ตอนนี้ขอเข้ามาข้างในนี้ก่อน ชึบนี่ โอเคครับผมอีกฝั่งหนึ่งนะ อันนี้ต้องรอเลเวลเราพันหนึ่งพันห้าร้อยก่อน แล้วก็เป็นที่ไปโลกสามนะครับผมกดปุ่มให้หมดนะ นี่แล้วก็มาคุยกับไอ้หมอนี่ ซึ่งมันจะมีที่ดูอยู่แต่ว่าเดี๋ยวผมจะบอกใน อี พี หน้าๆนะ ว่ามันดูตรงไหนนะครับผม ผมอยากรู้ว่าถ้าผมลงน้ำเนี่ย ไม่หยุดบินเอ้ยหยุดบินหยุดบินแล้วมันก็เสียเลือดด้วยทุกคน หยุดบินไม่พอมันเสียเลือดด้วยนะ เนี่ยเสียเลือดเสียเลือด เสียเสียเสีย แป๊บ นะชิป เนี่ยมันไม่ค่อยเสียเลือดเท่าไหร่นะ เนี่ยปกติมันจะเสียแล้วถ้าเกิดเป็นการดิ่งอย่างเงี้ย ครับผมเหมือนว่าเซิร์ฟนี้ไม่ค่อย นี่ ดิ่ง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  ดิ่งลงดิ่งลงดิ่งลงน้ำดิ อึ๊บเอ้ย มึงดิ่งลงน้ำยากจังวะ ชึบเออนี่เสียเลือดเสียเลือดเสียเสียเสีย เสียจริงครับผมแต่ว่าวันนี้ไม่รู้จะทำอะไรดีนะโรงงานก็ไม่เกิดเป็นใจให้เลยโรงงานอะ เกิดยากจังวะ อู้ เกิดยากอย่างนี้ไม่ต้องตีแล้วมั้งโรงงโรงงานเนี่ย ขึ้นลงเลยครับผม มันมันเด้งวะ ลงน้ำลงน้ำจะลงน้ำจะลงน้ำ จะได้เสียเลือดนะครับผมลงน้ำลงน้ำ แมป เนี่ยเมื่อกี้เสียอยู่ ชิป นี่ไงเสียเลือดอยู่ มันก็แล้วแต่อารมณ์มันนะจะเสียก็เสียไม่เสียก็ไม่เสีย จึ๊บนี่ไงเสียเลือดละ บางทีก็เสียครับผมอ่ะงั้นสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเท่านี้แล้วกันไว้เจอกันอีพีหน้าสำหรับ อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนผมบ๊ายบายเจอกันหน้าทุกคนวู้ไปแล้วบ๊ายบาย